มาจอดแฟร์นะจ๊ะมาจอดแฟร์พระรามเก้าจ้า อยู่หลังเซ็นทรัลพระรามเก้านะจ๊ะหน้าตึกยูนิลิเวอร์จ้าข้างหน้านี่เอง ไปเดินแล้วนะคะแต่ตรงนี้จริงมาครั้งที่แล้วเนี่ยไม่มี ตอนนี้จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าแต่ว่ามีโซนใหม่ขึ้นมานี่ยังไม่เคยไปในฝั่งนี้ค่ะ ไปเลยเดินข้าม อยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่มีอะไรบ้าง มีขายเหมือนกันนะอาหาร มีเหมือนกันเลย มีเล้งแซบ แน่ๆเลย ร้านเล้งแซบ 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 อู้ นี่ค่ะมีของกิน ส่วนใหญ่ฝั่งนี้จะเป็นของกินน่าจะเป็นของกินทั้งหมด เล้งแซบหมดเลยแถวนี้มีแต่เล้งแซบ มีที่นั่งด้วยฝั่งนี้จะมีที่นั่งด้วย ก็โอเคนะคะ เหมือนฝนจะมาเลย อุ้ย มีหมูปิ้งด้วยนะคะ อาหารขายให้เหมือนกันกับฝั่งโน้นเลยนะคะมีหมูกรอบอะไรเงี้ย เดียวกัน นี่ค่ะเหมือนกันคล้ายๆกัน ก็อัปเดตประมาณนี้นะคะใครมาเที่ยว เซ็นทรัลเย็นๆก็แวะมากินได้เลยจ้า อยู่แยกรัชดาห้วยขวางนะจ๊ะอยู่แถวห้วยขวาง นี่ แยกห้วยขวางจ้ะ อันนี้ก็ พระพิฆเนศนะคะคนเยอะมากวันนี้วันศุกร์ เดี๋ยวพาไปดูคนนะ โอ้มาทำอะไรเนี่ยเขาบอกยิ่งดึกยิ่งเยอะนะคะ ดูคนเยอะมาก พระพิฆเนศ แยกห้วยขวางนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูคน คนเยอะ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  เยอะมาก ดูคน แล้วก็ให้ดูคิว สถานที่ ห้าแยกห้วยขวางจ้ะ ดูคิวต่อไปไหว้ดูคิว ถึงตรงนี้เลยนะคะคิว เนี่ยคิวไหว้เนี่ยคิวซื้อของ คิวยาวมาก คิวยาว ไปเดินดูตลาดนัดดีกว่าว่ามีอะไรเนี่ยคิวถึงนี่เลยค่ะ มาตลาดห้วยขวางนะคะ คนรถเยอะมากกลางคืน ช่างแตกต่างจากกลางวัน เดินเข้ามาข้างใน ทางตรงนี้ก็มีของขาย สำหรับไหว้พระพิฆเนศนะคะ มีชุดไหว้ด้วย มีดอกไม้ด้วย เรามาหาของกินจ้า มีอะไรบ้างนะคะ เดินตามป้ามันเลย ใครไม่เคยมาย่านนี้ก็ มาได้นะคะ นี่ค่ะ ของกินสองข้างทาง ของช้อปปิ้งสองข้างทาง ฝั่งโน้นก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกิน เราเดินฝั่งของกินดีกว่า มาร้านแรกเลยจ้าของกิน ร้านลาบท่านขุนนะคะ ป้ามีของกิน น่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ ขนมครก อันนี้เป็นคลอง นี่คือสตรีทฟู้ดของจริงนะคะเนี่ย ตามคลองก็ขายได้ Amazing Thailand Amazing Thailand ค่ะ ขายส้มตำริมคลอง ร้านละเลงเนย ละเลงเนย ไม่เคยกิน หน้าตาเป็นยังไงนะ ร้านนี้น่าจะอร่อยเวอร์ดูดิ คนนั่งกินเยอะ ส้มตำ หอยแครงลวก แล้วก็อันนี้อาหารตามสั่งจ้า มีหมูกรอบด้วยนะคะ น่าสนใจ น่าสนใจร้านนี้ ร้านปอปาน ปอพานลาบร้อยเอ็ดจ้ะ
ตัวละ20
เราก็นั่งรอนะจ๊ะ เมื่อกี้นั่งรอน้ำแตงโม ดูว่าน้องเขาจะทำยังไง น่าจะร้านดังนะคะ มีคิวเก้าอี้ คนรอเยอะ <laughs> เราก็กิน มีข้าวต้มเลือดหมูจ้า ร้านข้าวต้มเลือดหมู น่ากินเนาะ มีเย็นตาโฟแต่ทำไมแพงจัง น่าจะขายให้คนจีน หรือว่า เราเป็นคนกินข้าวโลโซ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมู ปลาร้า หมูปลาร้า น่ากินนะเนี่ย ผลไม้ตะการตา ฝั่งโน้นก็มีนะคะ เราจะข้ามไปดู ของกินเยอะมาก มีปลาหมึกด้วย ข้าวมันไก่ ของขายเพียบ โห แถวนี้ของกินเพียบเลย ไส้กรอก น้ำพริก ปลาร้าปลาปู ไก่ทอด หมูอบโอ่ง หมูติดมัน อาหารหม่าล่านะ ชั่งเป็นกิโล39 บาท แล้วเขาก็จะลวกแบบนี้ให้
มาดูก่อนได้เลยจ้า
แบบ
แต่เขาถ่ายแต่ร้านนี้
ค่ะ เป็นทองม้วน กับขนมบ้าบิ่น อาหารข้าวราดแกงเยอะมาก ไปก็เป็นป้าฮิต เป็นร้านตรงนี้นะจ๊ะ เยอะมาก เทียนมีมี่ เต้าถึงสถานฟ้าจ้ะ ของกินเพียบ เยอะมาก
So there is this Thai dessert shop here.
2507จ้ะ
ห้วยขวาง
ห้วยขวางต้องกินนี้ค่ะ แซ่บจิ๊ดจ๊าดน้ำจิ้มหม่าล่าจ้า เดี๋ยวเราสั่งเลยนะคะ ได้มาแล้วจ้า 5 ไม้ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าจุงจิงนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ สำหรับทริปนี้ตลาดแค่แยกแถวตลาดห้วยขวางนะจ๊ะ มาช้อปปิ้งกันได้จ้า มีของกินหลากหลาย ไม่รู้จะเลือกอะไร แซ่บมากแต่ละอย่าง